สวนเช้านี้นะคะ มะเขือ พริกหอมกระเทียมใส่หอมแดงด้วยนะคะผัดถั่ว ถั่วเก็บมาจากต้น ใส่หมู สามชั้นก็ได้หมูแดงก็ได้แล้วแต่ชอบเดี๋ยวต้องมาหั่นแฉลบแฉลบก่อนนะคะ หั่นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเตรียมผัดได้ ถั่วนี่หั่นแฉลบแฉลบนะคะ เนื้อหมูอันนี้พริกเม็ดใหญ่ นี่หอมกระเทียม มันมืดเห็นไหมล่ะมันบัง เขาบอกว่าไม่บังตั้งกระทะนะคะผัด หอมกระเทียมพริก หมู ผัดให้หอมก่อนค่อย ใส่เครื่องปรุงแล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่ถั่วลงไป ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ เต้าเจี้ยว เจียวเยอะนิดนึง ชอบกิน เต้าเจี้ยวใส่เยอะนิดนึง แล้วก็เติมน้ำตาลทรายไปนิดนึงนะคะแก้วจะไม่ใส่ผงชูรส ในซอสใน เต้าเจี้ยวก็มีอยู่แล้วเติมน้ำตาลทรายไปนิดนึง นะคะเหยาะน้ำตาลทรายลงไปนิดนึง ครึ่งช้อนแกงนะคะ ผัดให้เข้ากันดี ใส่ถั่วลงไปเลย ถั่วสดๆจากสวนนะคะ แกชอบกินถั่วก็ใส่ถั่วเยอะหมูไม่เน้น ผัดไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเติมน้ำสะอาดน้ำกินนะคะลงไปนะคะ เดี๋ยวสังเกตว่าจะไม่มีน้ำมันเยอะ แก้วไม่ชอบกินมันๆที่เขาผัดขายน้ำมันเยิ้ม ปรุงรสตามชอบนะคะใครชอบผงนัวก็ใส่ผงนัวลงไปด้วย ผัดไปเรื่อยๆจนสุก เสร็จแล้วน่ากินไหมคะ น้ำก็จะเยอะนิดนึงนี่น้ำสะอาดน้ำกินนะคะใส่ไปแล้ว มันจะไม่เป็นมันนะคะ สีของเต้าเจี้ยวกับ ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาวอะไรค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยหอมมากๆหวานกรอบถั่วสดๆจากต้นนะครับ ถั่วนี้ย่าเก็บมาอีกแล้วเมื่อกี้ เก็บมาสดๆแบบนี้เลยแล้วก็มีมะเขือด้วยมะเขือจาน นี้เดี๋ยวเราเอากลับกรุงเทพ มะเขือใหม่ๆ เอาไปทำซุปนะว้าวร่วงอีกแล้วกีบๆนี้ดี ย่าเก็บมาเมื่อกี้หลังจาก รดน้ำอันนี้ย่าเก็บไว้ก่อนแล้ว ย่าจะเก็บเอามาไว้ ใส่ตู้เย็นไว้อันนี้ยังไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะคะ นี่ด้วย ไปรดน้ำก็เก็บมาใส่ตู้เย็นไว้กิน เพราะว่าหรือว่าเก็บไว้รอเรามาจากกรุงเทพมาเอาไปกินเลยค่ะ สุกละ ปิดแก๊สเดี๋ยวน้ำแห้งลืมว่าจะไปถ่ายภาพทิ้งถั่วไว้น้ำแห้งเลย ตักใส่ถ้วยเลยต้องใส่ถ้วยแล้วล่ะ เพราะว่ามันเยอะใส่จานไม่ไหวละ กินเป็นถ้วย ถ้าใส่วุ้นเส้นหน่อยยิ่งอร่อยนะ ได้ล้นถ้วยเลยย่าบอกว่าทำอะไรให้ล้นหม้อล้นไหล้นถ้วยดีแล้ว จะได้มีกิน ไปตลอดไม่ขาดไม่อดไม่อยากนะคะเหลือกินเหลือใช้อะไรแบบนี้ นี่เลยพี่ฝีมือผัดถั่วของแก้ว ต้มที่เหลือจากไหว้เจ้านะคะ เอามาอุ่นด้วยกัน ใส่กระเทียมเข้าไปผัดกระเทียมอีกหน่อยให้หอมๆนะจ๊ะ เอากระเทียมลงไปผัดก่อน เทียมเริ่มหอมแล้วใส่หมูลงไปเลยอันนี้ก็คือผัดกระเทียมเฉยๆหมูต้ม มันจะได้หอม ก็เหมือนทอดใหม่แหละแต่เราเหมือนผัดไฟแรงไปไหม้แล้ว แต่ให้มันไม่ไหม้ฉุนๆหน่อยมันจะยิ่งอร่อย ฝีมือทำกับข้าว ทำไปก็ดูวิวไปค่ะ มองวิวนอกหน้าต่าง นี่ก็จะเป็นสวนนะคะ บ้านเราอยู่ในสวนนะคะ ไม่อยากไม่แล้วไม่แล้วรีแก๊สสิคะ ผัดเงี้ยหอมๆกรอบๆ หมูกระเทียมนั่นเอง หมูไหว้เจ้านะคะ เสร็จละหมูกระเทียมของเรา ตักใส่ถ้วยได้ ทุกอย่างใส่ถ้วยหมดเลยนะคะ อยู่แบบลูกทุ่งค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย มื้อเช้า หมูผัดกระเทียม ผัดถั่ว แล้วก็ต้มจืด ต้มจืดหวาย มาเลย แมงวัน ไม่ได้เชิญมาทำไม มา ตักเลย กินข้าว อาหารเช้า หมูผัดกระเทียม ต้มจืด กินแล้วจะได้เฮงๆ ผัดถั่ว ถั่วที่ผัดใหม่ ถั่วจากในสวน ครับ สวยเลยครับ ครับ
มาแล้ว